สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ อันนี้เราจะมาต่อไฟ two way ให้ลูกค้า เพราะว่าเข้าเข้าบ้านเราต้องมาเปิดกุญแจ เราก็จะดัดแปลงไฟหน้าบ้านเนี่ยเป็น two way อยู่ข้างนอก ซึ่งเดินไม่ยากหรอกครับ เราก็ต่อ ต่อจากบล็อกเข้ามาเลยนะ ก็จะเปิดปิดดวงนี้ได้ได้โดยที่ไม่ต้องไขกุญแจนะฮะ เพราะของเดิมเนี่ยสวิตช์ไฟมันอยู่ข้างในอ่าก็เดี๋ยวเราก็จะเจาะ junction box ไว้ตรงนี้เลย เป็นตัวรวมสายแล้วก็เป็นสวิตช์ในตัวด้วยครับ เราก็จะสกัดนะสกัดทางเข้าสายไฟให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยครับ เพื่อจะร้อยสาย two way นะฮะร้อยสาย two way ออกมาซึ่งซึ่งการต่อสาย two way ปิดเปิดในนอกนี่ไม่ยากหรอกครับ เพราะมันจะใช้สายอยู่ประมาณสามเส้นนะฮะสามเส้นรวมจะ center ด้วยนะฮะสวิตช์ไฟ two way ก็จะเป็นลักษณะไฟสามขั้วลักษณะไฟ two way ก็จะเป็นเข้าคู่หนึ่งนะออกทางหนึ่งก็จะมีเป็นลูกศรบอกครับเนี่ยลูกศรบอกอ่าแล้วต่อไม่ยากครับ ก็จะสะดวกเวลามาถึงเราไม่ต้องใส่กุญแจ เปิดกุญแจที่เราปิดห้อง เปิดสวิตช์เลยนะ ก็ทำไม่ยากหรอกครับ สวิตช์เราก็ใช้สวิตช์ two way ทั้งคู่ ข้างในเราก็เปลี่ยนสวิตช์ธรรมดาเป็น two way แทน เนี่ยเจาะบล็อกนะ เจาะบล็อกเสร็จนี่เราก็ตั้งบล็อกขึ้นมา ส่วนปูนที่มันเป็นแผลเราก็จะเราก็จะแต่งทีหลังฮะก็จะสะดวกในการปิดเปิดประตูบ้านนะนี่เพราะเวลามืดเนี่ยเราไม่ต้องรอเปิดข้างนอกก่อนได้เลยงั้นต้องไขกุญแจ ก็จะสะดวกเมื่อเราทำ two way นะฮะ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากมากครับ เพียงแต่เราตั้งบล็อก ตั้งบล็อกแล้วก็ใช้สวิตช์สวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์ two way รุ่นเก่านะฮะ ของ National ที่ที่ยังใช้ได้ดีอยู่ เราก็มาดัดแปลงใช้ เพราะอันนี้ สวิตช์พวกนี้จะ contact จะจะใช้ได้ดีฮะใช้ได้ดีมาก แต่รุ่นนี้จะไม่มีทำแล้วครับ เป็นเป็น two way นะ ไฟเข้าคู่ เข้าสามเส้น กลางหัวท้ายนะฮะ กลางนี่เราก็จะทำเครื่องหมายไว้ ทำเครื่องหมายไว้ เพราะ two way นี่สำคัญ center center อย่าให้ผิด ที่เหลือสองเส้นเราก็จะเข้าหัวท้ายนะฮะ มันจะมี ที่สวิตช์เนี่ยจะมีเครื่องหมายบอกครับ ให้ให้สังเกตดูให้ดีครับ เขาก็จะเขียนเป็น เป็นสัญลักษณ์ ตรงตรงหลังสวิตช์นะฮะ มันจะบอกไว้ เราก็จะใส่ตามลักษณะ สายคู่นี้เราสับกันได้นะฮะ ซ้ายขวาก็ทำก็ทำยังทำงานอยู่นะครับ นี่เราก็เหลือจะไปจ้ำข้างใน ซึ่งทูเวนี่ไม่ยุ่งยากหรอกครับ มันเป็น เป็น สวิตช์พื้นฐานทั่วไปครับ แต่ถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจหรือไม่ค่อยรู้หลักก็จะก็จะงงๆหน่อย แต่ทำแล้วก็จะเคยชินนะครับ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากมาก สวิตช์พวกนี้เวลาเราปลดสายนะฮะ มันก็จะต้องแทงเดือยมัน มันจะเป็นเดือยเล็กๆนะฮะ เราแทงเดือยไปแล้วก็จะปลดออกนะฮะ คู่นี้เป็นคู่ไฟ ครับ คู่ไฟนี่อันตรายนะฮะ เราต้องระวังอย่าให้ให้ตัวเรา ฉนวนลงกาว ตัวโลหะเนี่ยให้อย่าให้ลงกาว ลงกาวแล้วก็เราจะโดนดูด เราก็จะถอด อันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กธรรมดา เราก็จะเปลี่ยนเป็น two way นะฮะ two way ก็คือตัวนี้ สัญลักษณ์คนละแบบนะฮะ หัวท้ายสายรวม นะฮะสัญลักษณ์มันไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น สวิตช์ธรรมดา เราก็จะใส่ two way เข้าไปแทน นี่รวมอยู่ด้านหลัง นะฮะมันก็พอดีของมันนะฮะ ที่เราเอา two way ตัวคู่ออกมาก่อน ไม่ขี่ไม่ไม่ได้หยอดน้ำมันนะตาย นะแล้วก็เอา two way คู่ฮะเราใส่สายคู่ไปเลย two way center ที่เรา mark ไว้ก็เราจะแยกไว้ต่างหาก นะฮะว่าตัวนี้สำคัญเป็นตัวจำไฟ อ่าทีนี้เราก็จะได้ไฟ two way นะคือเราใช้สวิตช์ตัวนี้ เป็น two way นะฮะ มาแทนสวิตช์ธรรมดา สามารถเปิดปิดข้างนอกได้นะฮะ เราจะปิดตัวนี้ก็ได้ข้างนอกนะฮะไม่ต้องไปใส่กุญแจนะฮะ เรื่องอย่างที่นำเรียนดูอ่ะมันทำไม่ยาก สำคัญคู่สายเนี่ยให้เข้าคู่ตรงสวิตช์ด้วยกัน ตรงกลางเราไปเข้าไฟอีกเส้นหนึ่งเราก็ไปเข้าดวง มันก็สำเร็จนะฮะไม่ยากนะฮะ สายดินก็สมมุติเอานะฮะนี่ก็เลยกลายเป็น two way แล้วตอนนี้นะฮะ เปิดปิดข้างนอกได้สะดวกครับสวัสดีครับช่างปานเมืองนนท์ครับ